นุ่นยางขวมได้บ่ลูก
ได้
พี่มาย่างมาย่างอีก
น่าจะนั่งนี่
ได้บ่ลูก ได้บ่ เด้อ ผู้สมวนกะ สมวนกะแล่นตามก้นอยู่
โอ้
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ
ขอบใจขอบใจโอ้ เอางัวงัว
มาฮอดนาแล
งัวชน้กันเนาะเนาะ
ว
เออ
คุณ
สบายด
โดี
เนาะ
ยไหนมึง ไม่ถือให้ไปเอาเข้าไปให้แม่ตู้ ไม่ขึ้นทางสูงโพดลูก โอ้ยเนาะ
ว่าชื่นใจ
เป็นยัง
กินปะ
อยากกินน้ำ
กินน้ำปะ
แต่อยากกินน้ำแล้ว
กินน้ำโอ้ยไข่บ่ได้
พี่ขายได้กี่เดียวว่าจะกินน้ำ
ให้แม่ไข่ไป
เนี่ยแหละ
ให้ตู้ไข่ก็ได้
ใช่
กินนมจะได้
เออนุ่นกินน้ำกัน
เยอะแม่ไข่ได้เลย
อย่างน้ำหลังแม่เด้อ
เอา ว้าย แม่
นุ่นยางขวมได้บ่ลูก นุ่นยางขวมได้บ่
ได้
พี่มาย่างมาย่างอีก
น่าจะนั่งนี่
ได้บ่ลูก ได้บ่ เด้อ ใช้คนหน่อยนะ ใช้เฮ็ดได้ไดลูก สบายดี
สวัสดีป้าลุง
โดยมื้อนี้วันหยัง
วันเสาร์
ก็เลยมานาบ่
โดย
มานาลำนา
ดำนา
ซอยตู้อ้วนเนาะ โดยป้าเฮา เพื่อชีวิตถ้วย จักเป็นจังไรดอกพี่น้องเอ้ยเนาะคนน้อยจับมันกล้องให้ ไปบัดนี้ป้าลุงเอ้ยไปพ้อกันอยู่ หน้าพุ่นเด้อบัดนี้เนาะ
อ๋อตู้เต้น
ได้ยังมาตอนตู้อะลูก
จับดิ
ต้องมีแนวแลกอีกบ่นะ
ได้เงินได้บ่
ต้องมีแนวแลกอีกบ่
เดี๋ยวดู
เลขนก เจ้าบ่ถูกเชียวให้ตัวใดให้พ่อตู้ลูก
เดี๋ยวดูนั่น
ผู้สมวนกะแล่นตามก้นอยู่
ขอบใจขอบใจโอ
สบายดีเด้ อป้าลุงเอ้ยเนาะ
้เอางัว
มาฮอดนาแล้ว
งัวชนกันเนาะเนาะ สบายดีเนาะ
โดย ได้ไรใกล้สิแล้วระบองเฮา
ใกล้แล้วหาชีไปยันหนึ่งแล้ว
ผู้ไปแล้วเพิ่นไปให้แม่ตู้
เอาอีกเมื่อยนี่เอาอีกบานนี่ก็สิงสีแล้วจีดอก
โดยพี่ไปเพิ่นก็
ยังอยู่ประมาณเช้าประมาณนี้แหละคุณน่าตู้เต้นอยู่ให้หน้าคุณลูกเลย
พุ่นแล้วผู้ไปถามแม่ตู้พุ่นแล้วลูก ถามแม่ตู้พุ่นแล้ว ตู้ดำฮอดใส่แล้ว พี่ลูก พุ่นมันไปบ่ได้เด้อ พี่ มาพี่มาพี่ เดี๋ยวมันสิเช้าเย็นเถอะลูก โอ้ใกล้สิแล้วแล้ว
เอาชื่อดูดนะ
ให้มึง ไม่ถือให้ไปเอาเข้าไปให้แม่ตู้ ไม่ขึ้นทางสูงโพดลูก โอ้ยเนาะ มันสิเช้าเย็นเถอะ มาฮอดเพิ่นกับพาเอาเอิ้นบอกแม่ตู้เพิ่นน้องเอ้ย
ขอบคุณค่ะหอมกันจุ๊บกันโอ้ยสั่นไปเลย จุ๊บปากกันจุ๊บปากกัน จุ๊บมือก็ได้จุ๊บมือก็ได้พอชื่นใจ
<laughs>
ว้า
เป็นยัง
จะจับเด้
โอ้ยขอบใจเด้อ
จะจับเด้กินด้วย
กินปะ
อยากกินน้ำ
กินน้ำปะ
<laughs> แต่อยากกินน้ำแล้ว
กินน้ำโอ้ยไข่บ่ได้
พี่ไข่ได้กี่เดียวว่าจะกินน้ำ
ให้แม่ไข่ไป
เนี่ยแหละ
แม่ตู้ไข่ก็ได้
ไหน
กินนมจะได้
นุ่นกินน้ำกัน
ได้ไม่ไข่ได้เลยลูก
กินบ่กินน้ำไปตู้อยู่บ่
นี่ ไม่ได้หรอก
ยังเหลือให้สุดท้ายแล้วเนาะ ยังเหลือเท่านี้บาทนี้พี่น้องเอ้ย ไทย
มาลูกเอา
ให้นี่บ่ได้ถ่ายฮุดเนาะพี่น้องเอ้ยมันลดหญ้าลาย
สบายดีเด้อป้าดุง
โดย
ใกล้สิได้แล้วนะ
<laughs>
ใส่ถุงไว้ลูกใช้บาดเจ้าสิกินนมอ้าลูกอ้ามากินแม่นี่
ไม่ได้กินนม
เอาไปกินตอนบ่ายบ่
เอาบอกกินอีกบ่พอได้
ได้กินสปอนเซอร์ได้เด้
พอกึกเดียว
พอละ ถามตู้อ้วนบุญนะลูกเอ้ยมันเอาสปอนเซอร์มาเปลี่ยนโทรศัพท์อ่ะ
อยู่น้ำมันประตูฉากไว้ให้อยู่ด้วย
จบแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยฉากเรียบร้อยแล้ว
ให้สุดท้ายแล้วป้าลุงเอ้ย ลำให้นี่แล้วนะแม่นจบบริบูรณ์บัดนี้เนาะ
แม่นยังแต่หน้าแชมหน้าบ้าน
ยังแต่ไปแซมหน้าบ้านบัดนี้เนาะโอ
แม่น้
พี่น้องใครแน่แล้วมัน
จะเมื่อยมือหนึ่งแหละ
ชาวเมยมื้อหนึงก่อนยังแซมบ่ ผลสิตกแฮงไปจังเนาะมึงแน่
เขาเอาเฮ็ดปวกมาคือลูกหนานี่
ว่าลองน่ะตุ ลำหน้าแล้วเฮาไปบ่ซะตุ
ไอ้ตีมาเอานั่นคือเหงาบกเลยเด้
เฮาบอกอันนี้บ่หน้านุ่งตู้โก้นี่
เหงาบกใหญ่เขาเอานั่นเด้
เออจ้ะเผาลำนี่แล้วไปเบิ่งบ่ซะเนาะ ลำนี้แล้วเฮาไป
ปล่อยบ้านขึ้นไปยังช่องหลอก เพิ่นเอาคืนนี้ได้เพิ่นไปก้านเพิ่นเห็น
อ๋อ เห็ดปวกออกอีกแล้วจ้ะพี่น้องจึงเพราะว่ามันเอาลายมือแม่นแล้ว
มันเอานะ
นี่จักหน่อยนี่เห็ดปวกตัวนี้เน่าในผลสิตกแห้งอีกนี่หมดคนไข้เลยนี่จะหมดคนไข้น้ำเกิน3มื้อโบราณเพิ่นว่า <laughs> บอกตามโบราณเนาะพี่น้องเอ้ย ไปจังขึ้นไป อันเมี่ยนเครื่องเมี่ยนของก่อนเนาะ มาแต่ก็เพิ่นเอาน้ำเย็นมาให้ ตู้เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ลงผ้าลงมาดำไปหาเห็ดปวกแล้วเว้าเรื่องเห็ดปวกนี่ปวดแท้ๆ <laughs> มื้ออื่นน่ะก็อยู่ขายเครื่องแล้วบัดเดียว <laughs> มื้อนี้ได้มาแล้วก็เอาให้คุ้มนะ ตัดภาพมาอีกวันนี้ พามาดำหน้าให้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมีตู้ว่าเห็ดปวกออกว่าซั่น
เฮ็ดปวกแล้วมัน
อยู่เผาแล้วเนาะเอ้าคือดำแบบซี่บัดคือบ่ต่อกัน
โอ้ยมันเข้าหลายสายพันธุ์
เข้าลายสายพันธุ์
แม่นเขาจะคอเขามา
ขอเพิ่นติ
แม่นแม่นเพราะว่ามันเป็นไอ้เตี้ยขาว นี่ว่าไอ้เตี้ยขาวเชืองนก
เตี้ยขาวเสื่องนก
มันเป็นอะไรยังว่าเชืองนกเนาะ พอห่วงลงลุ่มแล้วก็มันจะเป็นใบวีซี่ขึ้นนะ
แบบว่าเอาใบบี้เป็นซี่ขึ้นเทิง
เออ แม่นบัดนี้ห่วงอายุลูก
แบบว่ากี่ตัวแบบคือบ่มีห่วงเก่านะเนาะ
แม่นแม่น
<laughs>
ก็เลยอยากดำตักตัวนี้ออกมาได้10
เพิ่นเลยเอิ้นอีเตี้ยเสื่องนก
มัดหนึ่งดอกขอน้องข้าเจ้านะ วันนี้งานตัวนั้นนี่ก็มันก็สิเป็น1,000อีก
ให้นี่สรุปแล้วมี 3,000
3,000
อ้า
ส่วนตัวนั้นก็ปากเลออีก <laughs> เมนได้สีเหลืองๆนะ
ตัวญาตินั่นต่างหากเนาะอันนี้ต่างหากเนาะ
แม่นแม่น สามอย่าง
3 อย่าง
เขาเตี้ยนี่ได้จังว่าเขาสามสายพันธุ์แล้ว
เข้า3สายพันธุ์ให้เดียวติ
ให้เดียวได้สามสายพันธุ์
กาบ่พ่อพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรจังว่าใช่สามสายสามสายพันธุ์มันนี่เตี้ยขาวตัวนี้ต่างหากในเตี้ยเหลืองต่างหากเตี้ยบักเลือต่างหากบาดเนี่ย
ไปเอามองนิกมองหน่อย ได้อย่างได้แนวอีดอเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันสุกพร้อมกันอยู่บ่ล่ะตุ
มันก็สิพร้อมกันนั้นเป็นข้าวดอคือกันเบิดเลย
ซัมบ่สุกพร้อมกันก็สินิดหน่อยนะคะอยู่เฮาลำเป็นพายอยู่เนาะ
มันเป็นดอเบิดหมู่ถามหมู่ว่าเป็นข้าวดอเบิด
เมื่อวานนี่ก็ไปขอน้ำป้าเพ่งพร้อมดกตอนแรงหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
แม่น ขอน้ำเพิ่นได้35 มัดวาน
เราก็ว่าย่านบ่พออยู่หักไปป่นเอานะ
ไปพุ่นแหนมันทางนี้กับพอเด้
ตอนแรกนะว่าสิไปเอาน้ำลุงจิตพี่น้องเอ้ยเนาะแต่บัดนี้ อันมีคนอยู่หน้าใกล้ดาวว่ากล้าดาวเดืออยู่ก็เลยพากันเอาอยู่นี้
เลยเพิ่นเอาให้ก็ได้เอาอยู่มงหม้อนี้บัดนี้
เอาอยู่หม้อนี้เพราะว่ามันหน้าดุงก็ไกลเติบอยู่หั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
คืออยากเป็นมืดๆเนาะ
มันมืดได้ฝนสิตก เนี่ยว่าไปนี่ได้เนาะ
หรือว่ามันย้อนแสงบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วว่ามิดเจ็ดไปว่าบ่ได้ดูดน้ำนะตัว
บัดอยู่บ้านบัดตกแห้งเติบไหน
อันนี้พอซ้ำแม่งเงียบแม่งจันนี่นะ
อยู่บ้านตกแห้งเติบได้อยู่บ้าน
สวดไปกลายไปเลย
โอ้มีแต่ทอนตั้งอยู่นี่บ่
รถเท่านี้ละรถตัวนี้ก็แม่นดำตัวนั้นบัด
ก็เลยมาดำอยู่มุมพี่ติ
ดำอยู่มุมนี่
ฮอดอยู่บ่ 10 มัด
ตัดเป็นคนละตอน10 มัดได้
10 มัดบ่ อันนี้เตี้ยตัวนี้นะ
แม่น10 มัด
สบายดีเด้อพี่น้องเลยเนาะ ข้าวดำหน้าก่อนเพิ่นว่าเฮ็ดบวกออกไปหาเบิ่งมาแกงตอนเว้น <laughs> มา
พระเจ้าว่าเฮ็ดกำลังดูดินเด้
เฮ็ดปวกจิกไปจากบัดนี้เนาะ
จาก
เฮ็ดปวกโคกแล้วบัดนี้เนาะ
เขาเอามาคืนนี่ เขาว่ากำลังดูดินว่ะ
เฮ็ดปวกโคกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันหัก สิเป็นเฮ็ดปวกจิกนี่แหละมันเดือน8เลยเด้
แต่ว่าเห็นเพิ่นเอามาอยู่บ่เห็นหลักฐานอยู่บ่
เขาว่าได้3ยุ่มหมดแล้ว
แต่ว่าพอดีเพาะอ้อบาทหนึงนะเนาะ
ยังดูดินอยู่อ่ะกำลังดินบี้นะเขา คันตาบดีก็บ่เห็นนะ รุ่นดินยังบี้อยู่
นู่นนะ เอาเสียมเขี่ยวนะเนาะ
บอนตู้เต้นเคยเอานะตามเบิ่งเขาว่าอยู่ในเงาบุกว่ะ
แม่นแล้วมองเขาเคยเอาแล้วเนาะตุ
ใจหน้าแต่เงินนี่เด้อ
มองหันบอกปลาอันนั้นน่ะเนาะ
เอาไปหาก้านคืนนี่
เอาพี่น้องเลย
เขาพ่อสามยม
อยู่ ทำบาทางแห้งกะสิ เฮ็ดปวกออกกะสิได้มาหาอยู่
เออ
เล่นแล้วหน้าแหละจะมาทางสียังยากแน่นี่ก็
โอ้ยว่า ยันว่าท่าแห้งดำหน้าแล้วเดี๋ยวยันอยู่บ้านบัดนี้
ทางสียังยากแน่แม่นนั่งขายเครื่องเฮือนพุ่นแหละ
ตู้เต้นก็สิเมื่อขายเครื่องน้ำบ่เนาะ
<laughs> จะว่าถือกันจะเลี้ยงงัวไปจักที
เนอะสิเป็นโชคนะ อย่าได้งัวลกงาแล้วว่ะ
หญ้าก็ยังบ่ได้ลกอยู่ดิ <laughs> โอ้พี่น้องกันหน้าหยอดกันหญ้าได้ได้
แม่ เรียกเรายังหลายตู้เต้น
ได้แล้วคือข้านอนอยู่กับบ่เป็นหยัง
พอแล้วแม่นบ่
ไผบ่ได้เห็นนะ
หากดู
<laughs> เรานอนโตโชด
ตู้เต้นนี่นะบ่อยากคอยนอนบ่ได้หรอก
เรานอนโตโชดอยู่เปแต่ไผบ่ได้เห็นนะ
เอาหมูแดงมาป้าไว้พื้นเนี่ยเรายังพบไว้ที่
เด้อพี่น้องเอ้ยแล้วเด้อบาทให้ชุดท้าย
ให้จุดท้ายว่าตัวนี้
ท้ายปี ท้ายปีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น จุดท้ายตอนดำ
ชุดท้ายตอนน้ำ
ยังบ่แม่นจุดท้ายตอนเกี่ยว
ยังโมเมนต์ชุดท้ายตอนเกี่ยว คุณแรกเกี่ยวกะ
ตอนเกี่ยวก็รอบนึง
เดือน11เนาะ
แม่น
เดือน 11 ลาว
เดือน 11พุ่นแล้วเดือน11 เท่งหมดแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ออกพรรษานะ
มันซ้ามันเนาะ
ถ้าออกพรรษาแล้วลุยกันบัดตอนเกี่ยวบัด
มีแต่ว่าเบิ่งน้ำเบิ่งในแบบนี้เนาะ
แม่นเบื้องหน้าเบื้องในเบื้องหญ้าเบื้องตองมันนี่นะ
เบิ่งหญ้าเบิ่งตอง กลัวหญ้ากลัวกัน
การดูแลบัด
ดูแลกันบัด ลำแล้วเราก็รอรุ่นอีกแล้วว่า สิงามบ่ สิถึกภาคถึกพิมพ์บ่
เออ โบ่ให้ถือได้เนาะ
บ่ แต่ปีนี้บ่ถึกดอกปีนี้ เพิ่นว่า
ให้อารมณ์สมบูรณ์นะ
อุดมสมบูรณ์เพิ่นว่า
โอ้ไปถึงฝ่ายพี่มันก็ตายแล้วเนาะ
บ่ได้กินหยังเลยเนาะ
เออ
แต่ละปีนี้โอ้ยพี่น้องปีกายนี่ก็ ตายหย่อลงปีกายนี่ก็เนาะ ลำเมื่อยได้บัดตายหย่อลง
เห็ดหน้าเนี่ยมันก็เสี่ยงหลายด้านได้
คนน้อยกัน
อีกบวิดอาชีพโต
พอได้อันอยู่น้ำโทรศัพท์พี่น้องมาก็ได้ แต่บ่มีโทรศัพท์มันบ่ได้ลำหน้า เพิ่นบอกให้แม่ขี้ข้านอยู่มื้อน่ะให้อยู่น้ำเพิ่น แบตโทรศัพท์เพิ่นเบิดให้แม่ขี้ข้านอยู่น้ำนุ่นนะบ่ต้องลงเฮ็ดเวียก ขี้ข้านซะเพิ่นว่า
ข้านบ่ได้บ่ได้กินแม่ปฏิ
ประตูว่าโอ้ยข้านจังไดเนาะข้านก็บ่ได้กินนะ
ได้กินเอาข้าวดาวนุ่นนั่งกูนะ อะไรขี้ข้านนะบ่มีหมู่มื้อนี้ขี้ข้านน้ำดาวได้มื้อนี้จะ ขาบหนึ่ง
ขาบหนึ่งบ่
อืม
ขาบน้ำดาวนั่นแหละเด้เนาะ
อืม
เราเมื่อยเลย มันสิบ่ได้เช้าเมื่อยย้อนว่าเฮ็ดปวกออกอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย มาตัวกันเลย
เดี๋ยวรอเบิ่งสิ
จำเห็นว่าเพิ่นเอามาแล้วใครอยู่เดี๋ยวนี้ เห็นอยู่เพิ่นเอามาอยู่ติ
ได้มันก็เอา
พออยู่
แค่ไปสิอวยนะ
<laughs> อวยกลับคืนไปพุ่นว่าหวาน
กลับคืนนี่แหล้ว
เอาได้สิ
แบบบ่ได้ไปเอาพุ่นมาได้เลยที่กลับคืนไปแล้วติ
เออ
เป็นแบบสบายนะเนาะ
สบายนะ
แบบบ่ได้ว่าชนน้ำเข็นพิษเข็นหยังบ่ได้ชนเลย
บ่
พออวยได้นะอวย
เราจะอวยนะหลายเที่ยจะอวย แม่บ่พ่อ เป็นพระอวยไปแล้วก็อวยไปคือเพิ่นแหละ
เออ
กายัง 10 มันติ
บ่เกิน 3มัด 4มัดนี่แหละ
แต่ว่าสิมาใส่นี่ก็สิ เหลือบ่หลายช่ำจักเนาะ
อยากเกี้ยงบ่อยากเด้
สิได้แซมอยู่บ่เนาะ
ของที่มัดหนึ่งบ่ เดี๋ยวไปหาปุ้นน้ำพี่น้องอีกแล้วแซ่บ
ปุ่นเอาอีกแล้วติ ตายเถือปุ่นให้
เออให้ก็อดเอาเห็นได้
แล้วถ้าเอาดึงน้องอีกหน้าหนึงเนี่ยมันสินั่นบ่
เฮียงกันลงไปนะเฮียงลงไป
เฮาก็บ่เอาหน้าใหญ่ปานใดเนาะ
มันเบิดทำไหนก็ทำนั่นนะเฮ็ดนี่นะ
อย่างนี้เขามันมาดำอยู่ส่วนนี้อยู่ได้เนาะ คนละส่วนอยู่ นาบ่ได้ถ่ายรูปพี่น้องเอ้ยมันจะแข็ง
โอ้เล็บมือสิเน่าบ่ล่ะ อันนี้อ่อนนะทางนี้น่ะ ทางนู้นน่ะให้แข็ง
ทางโน้นผู้เน่าไอ้เน่าดิบอกว่าได้เมื่อเน่าเน่าไปน้ำเลย สุดท้ายปีนี้แหละพี่น้องเอ้ยเลย เดี๋ยวนี้แหละกันโรคเนี่ยโรคตองบาด คุณแม่โรคหญ้าคือสิบ่ได้มาใกล้ดอกโรคหญ้า บอกไว้ก่อนเนาะ นั่นอยู่ขายเครื่องมุละบาด เมื่อใดตลาดนัดก็มีตู้เมื่อพอได้แนวกินมาแซ่บๆจะไผได้สิเอาแนวกินให้ไผดิ <laughs> ว่าแต่ ชื่อแนวกินให้เราอยู่ว่าเราได้แนวกินแซ่บเมื่อให้เพิ่นรู้จักบ่
ว่านี่เลย
บ่ว่าสร้างได้เห็นแต่โงกยังบ่ได้ออกแล้วปีดิ
เออ
ออกก็ออกพลองเพลงชื่อเนาะยังบ่ได้ออกแบบเต็มที่เนาะปีเนาะ
นะ
ปีนี้มันบ่ออกหรอก
ยันเป็นเห็ดปวกระเบิดเลยเนาะ
เห็ดปวกลายเลยติ
แมน
ปีนี้พลึกอีดีเห็ดปวกเนาะ
ขนาดเลยปีน
บัดอันออกรอบโชงก็ยังเห็ดปวกอีกคือเก่าเนาะ
อ่า
เห็ดอื่นบ่ได้ยินเลย
เห็ดเพาะก็ยังบ่ทันเห็ดปวก
ออกอยู่ของโบราณเนาะ
แม่น เห็ดปวกขนาดเลยปีน
เอาปลาดุงเลยเนาะตัดภาพมาอีกบาทนี้
ตั้งมันนะ
ยังน้อยหนึ่งบาทปลาดุงเลย ประมาณ7 ต้น 7 ต้น 8 ต้นนี่แหละ
อืม
เมียนให้พอตู้อ้วนนั้นช่ำตอนเช้า
ไปซ้ำมือเจ้า
บื้ออื่นมือวันอาทิตย์เนาะเป็นมือ จบมืองามพี่น้องเอ้ย จงไว้
กู้อาวุธก่อนบัด
เคลียร์อาวุธบัดนี้เก็บกู้ <laughs> เก็บมายังก็เก็บแล้วบาทนี่
เออเก็บจักเก็บหยังแล้ว เก็บเพิ่น
พออันใดพอใส่ดินก็ใส่ไว้แล้วบาทนี่ ไปล้างขี้ตมก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ยปีนี้จบเท่านี้เนาะ จบการดำพี่น้องเอ้ย ซ้ำอีกมื้ออื่นนะแม่นแล้ว ยังเหลือแต่เกี้ยวบาทนี่ เด้อ หน่อไม้กอนี่กำลังเป็นกำลังออกเนาะ กำลังพ่นดิน ขึ้นมาล้างขี้ตมก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสักปลาดุงเลยเนาะคลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาไปแล้วเนาะ พากัน กินข้าวกินน้ำแล้วสิ ไปเลาะเบิ่งเฮ็ดก่อนพี่น้องเลยเนาะมีบ่ จังใดพี่น้องเลย
ว่านี่แหละ
เร็วหน้าเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งเนาะมื้ออื่นบัดยันบ่ได้มา
อืม
ยันบ่ได้อยู่ขายเครื่องเลยนะ
เนาะลำนาแล้วเนาะ
หลายมื้อแต่เนาะอ๋อปิดห้านจนสิเข้าเดือนเลยได้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อนนท์ไปห้องหมอก็ปิดยาวมาเลยเปิดแต่ตอนแดงนิดหน่อย เอาสปาลุงเอ้ยดำดาไปแล้วเนาะโดยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ล่างกระตุนกระโตก่อนเนาะ